สำหรับเทศกาลวาเลนไทน์ที่ผ่านมานะคะ เรียกได้ว่าเป็นวาเลนไทน์หวานชื่นทีเดียวค่ะอำเภอบางคล้าจัดกิจกรรมแห่ขันหมากและจดทะเบียนสมรสบนเรือกลางแม่น้ำบางปะกงค่ะ ที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ จัดกิจกรรมวันแห่งความรักหรือว่าวันวาเลนไทน์นะคะ โดยมีนายสุพจน์ตรีรัตนานุกูลนายอำเภอบางคล้า ร่วมเป็นสักขีพยานแก่คู่บ่าวสาวที่มาจดทะเบียนสมรสนะคะ ในการจัดกิจกรรมวันแห่งความรัก ก็จะมีจัดพิธีแห่ขันหมากด้วยค่ะ เป็นขบวนแห่ขันหมากตามแบบประเพณีไทย ให้กับคู่รักทุกคู่ที่มาจดทะเบียนสมรสแล้วคู่รักค่ะก็จะลงเรือไปจดทะเบียนสมรสกัน ล่องเรือจากแพหน้าที่ว่าการอำเภอบางคล้า ล่องไปตามแม่น้ำบางปะกงค่ะ ไปยังอนุสรณ์สถานพระสถูปเจดีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มีขบวนแห่ขันหมากนะคะ โดยกิจกรรมในครั้งนี้มีคู่รักทุกคู่ที่มาแสดงออกถึงความรักที่มีต่อกันในวันนี้ อีกทั้งยังเป็นการรักษาอัตลักษณ์ความเป็นไทยตามแบบประเพณีไทยดั้งเดิมที่มีมาอีกด้วยค่ะ ส่วนที่ศูนย์การค้า Royal Garden Plaza พัทยาค่ะ ก็ได้ต้อนรับเทศกาลแห่งความรักด้วยการเฉลิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่ พัทยา Marriage Equality Celebration 2025 กับการแต่งงานและจดทะเบียนสมรสให้กับ 7 คู่รักที่ผ่านการคัดเลือกให้มาร่วมงานเฉลิมฉลองพัทยา Marriage Equality Celebration 2025 เพื่อความสร้างปรากฏการณ์แห่งความรักและเสรีภาพให้กับคู่รักทุกคู่ท่ามกลางสักขีพยาน โดยงานนี้ค่ะได้รับเกียรติจากนายพัชรพัฒน์ศรีธัญนนท์นายอำเภอบางละมุงมาเป็นผู้จดทะเบียนสมรสให้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความพิเศษ ความอบอุ่น ความรักนะคะ ภายในงานนี้ค่ะมีการจัดกิจกรรมหลากหลายมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะมีพิธีเฉลิมฉลองความรักของทั้ง 7 คู่ มีการแสดงดนตรีสุดประทับใจนะคะ จากคุณเพียว The Voice All Star ค่ะ ส่วนที่จังหวัดชลบุรีนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ท่านเป็นประธานในพิธีจดทะเบียนสมรสบริเวณสวนลอยฟ้าสวนนงนุชพัทยา โดยที่นี่มีขบวนแห่ขันหมากนำคู่สมรส 9 คู่นั่งอยู่บนหลังช้าง 9 เชือกค่ะ และนักแสดงสวนนงนุชพัทยากว่า 100 ชีวิตนะคะมาร่วมขบวนกันความพิเศษของปีนี้ค่ะ มีการจดทะเบียนภายใต้กฎหมายสมรสเท่าเทียมของคู่บ่าวสาว ตามที่รัฐบาลได้ประกาศใช้เป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ซึ่งได้รับความสนใจจากคู่รัก LGBTQ ค่ะ ที่ได้ตอบรับนะคะ ในส่วนของการจดทะเบียนสมรสกันเป็นจำนวนมาก สร้างความตื่นตาตื่นใจมากทีเดียวค่ะ ให้กับผู้ที่มาร่วมงานรวมถึงนักท่องเที่ยวนะคะ ส่วนที่อำเภอบางละมุงค่ะ จัดกิจกรรม พรหมลิขิตผูกพันรักนิรันดร์ณบางละมุง ที่นี่บริการจดทะเบียนสมรสค่ะสำหรับคู่รักทุกเพศและทุกวัยนะคะ ซึ่งในช่วงเช้าก็มีคู่รักทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ เดินทางมาจดทะเบียนร่วม 30 คู่ โดยมีนายพัชรพัฒน์ศรีธัญนนท์นายอำเภอบางละมุงท่านให้เกียรติเป็นนายทะเบียน จดทะเบียนสมรสโดย 5 คู่แรกนะคะจะได้รับช่อดอกกุหลาบสีแดงพร้อมกับหมอนรูปหัวใจด้วยค่ะ ขณะที่คู่รัก LGBTQ คู่หนึ่งนะคะ เปิดใจกับทีมข่าวค่ะว่าพวกเขาเนี่ยคบหาดูใจแล้วก็อยู่กันเป็นคู่รักกันมา 14 กว่าปีแล้ว จนกระทั่งวันนี้มีสมรสเท่าเทียมรู้สึกดีใจมากค่ะ มากกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่เลยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ฝันเอาไว้เนี่ยเขาฝันเอาไว้ว่า ถ้าวันหนึ่งถึงนาทีสุดท้ายของชีวิต ก็ขอให้คู่ชีวิตของเราเนี่ยเป็นคนตัดสินใจ พร้อมกับอวยพรคู่รักทุกคู่อยู่ด้วยกันต้องรู้จักการให้อภัยกันเสมอเมื่อรักแล้วก็ต้องให้อดทน เพราะการให้อภัยเป็นสิ่งที่ทำให้คู่ชีวิตนั้นอยู่ด้วยกันได้อย่างยั่งยืนค่ะ ทางด้านท่านนายแพทย์ธเนศ จัดวัฒนกุล รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา ท่านเป็นประธานมอบต้นไม้ในวันวาเลนไทน์ค่ะ ให้กับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลและผู้ที่มารับบริการในกิจกรรมหย่อนหัวใจฝากไว้ให้เธอค่ะ โดยท่านนายแพทย์ธเนศนะคะ บอกว่าวันวาเลนไทน์หรือว่าวันแห่งความรักเนี่ยเราก็จะมอบดอกไม้ให้กับคนที่เรารัก ในส่วนของโรงพยาบาลก็ขอมอบความรักในอีกมิติหนึ่งค่ะ ก็คือการรักโลกสร้างพื้นที่สีเขียว รักและดูแลสิ่งแวดล้อมอนุรักษ์อย่างยั่งยืนค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะมอบดอกไม้หรือต้นไม้ให้กับคนที่เรารัก ท่านก็สามารถแสดงออกถึงความรักในวันวาเลนไทน์ได้เช่นเดียวกันค่ะ